กุงเจริญพิทยาคมเราชื่นชมสถาบัน พวกเรามาเรียนด้วยกัน พวกเรามาเรียนด้วยกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนา คำกุงคำเมยโคกลาง อย่าได้จืดจางทางการศึกษา เข้ามาเสาะหาปัญญา เข้ามาเสาะหาปัญญา คำบอนอย่าช้ารีบมาไวไว
ณ ที่นี้คือบ้านสารความรู้
ณ ที่นี้คือที่อยู่แสนหรรษา
ณ ที่นี้คือแหล่งอบรมจริยา
ณ ที่นี้สร้างคุณค่าวิชาการ
มาเรียนด้วยกัน มาร่วมสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตาภาลี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไหมแก้วราชาสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด ของพวกเรากันค่ะ
มีคุณธรรมล้ำเลิศวิชาการ เรียนรู้แบบโครงงานบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น นี่คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนกุเจริญวิทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด ของพวกเราค่ะ โดยเรามุ่งเน้นการเรียนให้ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม และมุ่งเน้นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้เติบโตอย่างแท้จริง
โรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ไร่ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ถ่ายโอนสถานศึกษาไปยังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ภายใต้การนำของท่าน วิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ที่สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา แก่ลูกหลานชาวอุดรธานี มีนายสิทธิศักดิ์สุวรรณรินทร์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วอันประเสริฐของคนดี พระพุทธนิมิตเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนที่เราทุกคนนับถืออย่างยิ่ง สีประจำโรงเรียน คือ สีแสดทอง ตราประจำโรงเรียน คือ พระอิศาล พระนามเด่นของพระอิศวร หมายถึง ผู้ปกครองที่มีความกรุณา ประทานพรวิเศษให้แก่คนผู้หมั่นกระทำความดี และยึดถือในศีลธรรม บุคลากรในโรงเรียนประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน สาม คน โดยปัจจุบันนางพิญญาพัฒน์ ยุทธเศรษฐศิริ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนายชาตรี คงสมจิต นางสาววนิสากสิผล เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
เจ้าหน้าที่สนับสนุนการสอนจำนวน สี่ คน นักการภารโรงและแม่บ้านจำนวน แปด คน รวมทั้งสิ้นเป็น เจ็ดสิบหก คนค่ะ และยังมีนักเรียนจากอำเภอต่างๆ ได้แก่ อำเภอกู่แก้ว อำเภอไชยวาน อำเภอวังสามหมอ และอำเภอศรีธาตุ รวมทั้งสิ้นเป็น หกร้อยสิบหก คนค่ะ
นักเรียนของเราทุกคนได้เป็นสมาชิกของชมรม To Be Number One โรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด และ To Be Number One เครือข่าย ทางโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมเข้าจังหวะหน้าเสาธงทุกวันพฤหัสบดี
เพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและเน้นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย เพื่อประกอบกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะ อีกทั้งชมรม To Be Number One ของเรายังได้ผ่านเข้ารอบระดับภาคที่จังหวัดขอนแก่นด้วยล่ะค่ะ
โรงเรียนของเราได้จัดการเรียนการสอน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี กีฬา การทำขนม และนอกจากนั้น โรงเรียนของเรายังได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และตอนนี้โรงเรียนของเราได้เป็นสถานศึกษาพอเพียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
และทางโรงเรียนของเราได้ดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยมีพืชเป็นปัจจัยหลัก ชีวภาพเป็นปัจจัยรอง กายภาพเป็นปัจจัยประกอบ และวัสดุอุปกรณ์เป็นปัจจัยเสริม
เพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชชีวภาพและกายภาพ ด้วยการสังเกตเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และเป็นการปลูกฝังภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
จากความมุ่งมั่นในการทำงานเป็นทีม วิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และความร่วมมือของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด ซึ่งเปรียบเสมือนแหล่งสะสมภูมิปัญญาที่จะช่วยสานฝันในการพัฒนาการศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชน
และมีผลงานที่ได้รับการยกย่องในด้านต่างๆจำนวนมาก ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรุ่นพี่ม หก ที่สอบติดเข้ามหาวิทยาลัยแล้วกว่า สามสิบสอง คน
ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงเชื่อในการตัดสินใจของตนเองว่า การที่ทุกท่านนำบุตรหลานของท่านมาฝากไว้ในความดูแลของโรงเรียนกุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี แปด ของเรานั้น จะทำให้บุตรหลานของท่านเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ
และดิฉัน นางสาวสุพิตาภาลี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่
ดิฉันนางสาวไหมแก้วราชาสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
กุงเจริญพิทยาคมเราชื่นชมสถาบัน พวกเรามาเรียนด้วยกัน พวกเรามาเรียนด้วยกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนา คำกุงคำเมยโคกลางจะได้เจอจ้า